สวัสดีครับผม ผมเสี่ยมวลอินเตอร์ครับผม มือเมืองว่างครับผมขอเฮ็ดมือน้อยครับ ต้องใส่เครื่องทุ่นแรงพี่น้องยกออกบ่ได้ สิเปลี่ยนสี่รอบครับผม ใส่แมคโครยกออกว่างข้างนอกพี่น้อง ค่อยๆเอาออกอยู่ มันว่างเฮ็ดไปทีละน้อยครับ คนยกออกบ่ได้ครับมันหนัก ต้องใส่แมคโครยกออก อากาศก็ร้อนพี่น้องมื้อนี้ อ่าครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับมาแล้วครับออกมาแล้วครับ ต้องเฮ็ดให้ดีครับรถเกี่ยวต้องพร้อม ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปทีละน้อยก็สิแล้วเองพี่น้อง มาแล้วครับออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วออกมาแล้วหนึ่งชิ้นแรก อ่า เดี๋ยวจะเอาลูกปืนหรือโต๊ะกลางออกครับอีกพี่น้อง ฝากติดตามเลยครับ เสี่ยมวลอินเตอร์ครับผม